เรื่องความรู้ของภาพการลงทุนนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยนำมาเสนอกันโดยตลอดนะครับแล้วก็ถือว่าการให้ความรู้แล้วก็การเพิ่มพูนทักษะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญต่อการลงทุนอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้น่าสนใจอย่างมากนะครับมีประเด็นที่ให้ติดตามกันในช่วง
ใช่ค่ะ
Go Invest โดยธนาคารกรุงเทพครับ ครับและในวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องของโครงการ The Stock Master สิบ นะครับสร้างพลังเงินลงทุนสำหรับมือใหม่ วันนี้พูดคุยกับทางคุณสินธนันท์บุญยอดผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจดิจิทัลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสินธนันท์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพรและคุณตั๊กครับ
ค่ะ ปีนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบ แล้วนะคะสำหรับโครงการ The Stock Master นะคะ เป็นการตอบรับจากปีที่ผ่านๆมาเป็นอย่างไรบ้าง และปีนี้จะมีอะไรแตกต่างเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างคะ
ครับก็ในตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็โครงการ The Stock Master นะครับ ก็จะเป็นโครงการที่สอนเกี่ยวกับนักลงทุนเนี่ยให้ลงทุนเป็นนะครับ โดยใช้เงินจริงๆนะครับ อันนี้เราเน้นย้ำเลยเพราะว่าโดยปกติถ้าเกิดเราเล่นเกมจำลองเนี่ยมันไม่รู้สึกถึงการลงทุนแบบใช้เงินของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการของเราเนี่ยจึงเน้นย้ำในเรื่องของการรู้จริงกับสนามจริงนี่คือคอนเซ็ปต์ของโครงการตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ ทีนี้เองสิ่งที่แตกต่างจากปีที่ผ่านๆมาจะเป็นยังไงบ้างครับในครั้งนี้ฮะ
อ่ะสอนสำหรับ ครับผมโดยปกติเนี่ยเราก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็คือในตลาดหุ้นของประเทศไทยนั่นเองนะครับ แต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผมเชื่อว่าเป็นปีที่คนเปิดบัญชีเข้ามาสู่ตลาดหุ้นเนี่ยหรือเริ่มต้นลงทุนเนี่ยจำนวนมากนะครับ อย่างถ้าเกิดไปดูข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์นะครับ อย่างปีนี้เนี่ยเปิดบัญชีมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็เจ็ดแสนกว่าบัญชีแล้วนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็จากข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยที่สิ่งที่เราค้นพบเนี่ยก็คือนักลงทุนที่เปิดบัญชีเข้ามาลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่เป็น
อืมฮึ
Gen X กับ Gen Z นะครับเป็นรุ่นรุ่นเนี่ยต่ำกว่า
ครับ
สี่สิบ ปีลงมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเยอะเติบโตเหมือนกันนะครับ เราก็เลยคิดว่าปีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการใช้เงินกับการลงทุนละนะครับ ให้ควบคู่กันไปนะครับ โดยคอนเซ็ปต์ปีนี้เราสร้างขึ้นมาก็เรียกว่าสร้างพลังเงินลงทุนสำหรับมือใหม่นะครับ
อืมฮึ
ค่ะสำหรับโอกาสในครั้งนี้ที่จะเข้าร่วมเนี่ยนะคะ ความรู้พิเศษเป็นอย่างไรนะคะ รวมไปถึงค่ะสิทธิประโยชน์ที่นักลงทุนมือใหม่ที่จะเข้ามาในโครงการปีนี้เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะ
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่เข้ามาสู่โครงการของเราในการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับเป็นการเรียนรู้แบบออนไลน์นะครับอยู่ที่บ้านก็เรียนได้นะครับ
ค่ะ
อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าการสร้างแผนทางการเงินนะครับ เข้าไปเพื่อทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถเป็น financial freedom ได้นะครับ อันดับที่สองเนี่ยเราจะสอนเรื่องการ accumulate นะครับ การ accumulate นี่ก็คือทำให้เงินที่เราแบ่งมาลงทุนแล้วเนี่ยมันเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องจักรทางการเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาร์ตทางเทคนิคการคัดหุ้นนะครับทั้งหมดเนี่ยก็สอนอยู่ในเรื่องของ Accumulate นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมว่าในช่วงของวิกฤตโควิดนะครับหลายๆคนน่าจะ สนใจการในเรื่องของการคุ้มครองชีวิตนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่เราจะสอนด้วยนะครับในหัวข้อของ Protect นะครับก็คือสอนเรื่องการบริหารความเสี่ยงและก็เรื่องของประกันนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็ได้โชคโชคดีนะครับได้ของกลุ่มธนาคารในเครือของพวกเรานะครับก็คือกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยเข้ามาให้ความรู้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับ Benefit นะครับก็คือปีนี้เนี่ยนะครับสำหรับ คนที่สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ มูลค่าของการสมัครเข้าเรียนครั้งนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะแจกเสื้อไปเลยนะครับฉลองครบรอบสิบปีของโครงการเรานะครับแล้วก็ได้คุ้มครองชีวิตด้วยนะครับสูงสุดนะครับ หนึ่งแสน บาทแล้วก็คุ้มครองอุบัติเหตุเนี่ย สามแสน บาทหนึ่งปีเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มาจากกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ
อืม
แล้วก็สำหรับนักลงทุนที่เปิดบัญชีใหม่นะครับก็จะได้ Starbucks ด้วยนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยบาท แล้วถ้าเกิดเรียนครบสี่ครั้งเนี่ยก็จะได้ตัว Certificate นะครับออนไลน์ไปว่าผ่านโครงการเรียนรู้เรื่องการลงทุนแล้วนะครับแล้วก็มีกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับสามารถร่วมสนุกได้เพื่อรับเขาเรียกว่า ตัว ดี ดับเบิลยู หรือ ดี อาร์ หรือ อี ที เอฟ เนี่ยเข้าพอร์ตการลงทุนเพื่อให้นักลงทุนมือใหม่เนี่ยสามารถเริ่มต้นลงทุนได้ นะครับ
ครับฟังมาจนถึงขนาดนี้แล้วนะครับหลายหลายคนเนี่ยสนใจอย่างมากนะครับถ้าเกิดว่าจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยต้องดำเนินการยังไงแล้วก็ครั้งนี้เองเนี่ยเราคาดหวังยังไงบ้างครับ
ครับก็ วันที่เปิดรับสมัครนะครับก็คือเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่สิบตุลานี้นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าตุลานะครับแล้วก็เริ่มเรียนทุกวันเสาร์ของเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ทุกวันเสาร์เลยครับ สี่ครั้งนะครับสามารถสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บัวหลวง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เดอะสต็อกมาสเตอร์ นะครับหรือสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 ก็ได้นะครับมาลองเรียนรู้กันนะครับเพราะว่านักลงทุนที่เพิ่งเปิดบัญชีนะผมว่าเพิ่งเปิดบัญชีปีนี้พอเข้ามาเริ่มลงทุนแล้วจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีความรู้ที่เราต้องเรียนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนั่นเป็นในโครงการนี้เราก็จัดเต็มเลยครับเกี่ยวกับวิธีการลงทุนให้ครบทั้งสามหัวข้อเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็สามารถจดรายละเอียดที่ด้านล่างหน้าจอได้นะคะทีนี้อยากจะให้คุณเนทนะคะช่วยเล่าหน่อยนะคะทิ้งท้ายซะหน่อยว่าสำหรับรุ่นที่ผ่านผ่านมาเขาสำเร็จอย่างไรและคุณผู้ชมเองนะคะที่กำลังสนใจในเรื่องของการลงทุนอยู่ทำไมถึงไม่ควรพลาดโครงการในปีนี้เลยคะ
อ่าครับผมในปีที่ผ่านมานะครับนักลงทุนส่วนใหญ่ที่เข้าโครงการของเรานะครับก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการเทรดหุ้นนะครับ
ค่ะ
ทั้งการคัดหุ้นแล้วก็การเขาเรียกว่าการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราสอนการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เรียกว่าเป็น tool ที่หลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเองนะครับจากโปรแกรมชื่อว่า Trade Master นะครับ พอเอาตัวนี้มาให้นักลงทุนเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นนะครับโดยโปรแกรมตัวนี้ ผมเชื่อว่าเวลาเอาไปใช้อย่างเช่นก่อนวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับโปรแกรมอย่างระบบเทรดอัตโนมัติเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเรียกว่าควบคุมความเสี่ยงในช่วงที่เราเกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดคิดได้นะครับซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่ที่ใช้โปรแกรมของเราตัวนี้นะครับผมเชื่อว่าสามารถคุมความเสี่ยงก่อนที่จะเกิดวิกฤตตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ วิธีการคัดหุ้นนะครับว่าหุ้นตัวไหนจะกลับมาเนี่ยโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าคัดหุ้นให้อัตโนมัตินะครับเพื่อให้นักลงทุนสามารถเลือกหุ้นลงทุนได้เอง
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ฝากไว้สำหรับนักลงทุนมือใหม่ปีนี้ด้วยนะครับจากสิ่งที่นักลงทุนมือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Gen Y กับ Gen Z เนี่ยนะครับสิ่งที่ทุกคนมีก็คือเรื่องอายุกับเวลานะครับถ้าเกิดคุณมีอายุยังน้อยยังมีเวลาอีกเยอะนะครับก็ยังสามารถเขาเรียกว่าเข้ามาลงทุนและสร้างพอร์ตให้เติบโตนะครับเป็นไปตามเป้าหมายในอนาคตที่เราวางไว้ได้นะครับอยากให้มาเรียนรู้กันในโครงการของเราปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องบอกว่ายุคนี้แล้วนะคะ เราไม่สามารถที่จะพึ่งพารายได้ได้เพียงแค่ทางใดทางหนึ่งนะคะ และโอกาสในเรื่องของการลงทุนณปัจจุบันสามารถต่อยอดแล้วก็เสริมเติมในเรื่องของรายได้ สร้างกำไรให้กับผลตอบแทนให้กับการลงทุนของท่านได้นะคะ หลายๆคนบอกเรียนออนไลน์มันต้องไปหาเองไง
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเขารวบรวมไว้ที่เดียวเลยนะคะ
ครับ
สามารถที่จะเรียนรู้ได้
คือเรียกได้ว่าเป็นชุดความรู้ที่มีการจัดลำดับขั้นตอนแล้วเริ่มต้นก่อนหลังยังไงนะฮะไม่ต้องมีการเรียนรู้แบบสเปซสปะ
อืม ค่ะ
และที่สำคัญเองบัญชีผู้เปิดบัญชีใหม่ๆเนี่ยที่ปีนี้เกิดขึ้นมา
อ่า
เจ็ดแสน บัญชี
ใช่ค่ะ
บางทีลงสนามรบไปเลยอาจจะมีเจ็บตัวได้ อันนี้ชุดความรู้ดีๆมาส่งตรงถึงมือเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนมีพี่เลี้ยงมาคอยช่วยดูแลเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถสมัครไปร่วมโครงการได้ The Stock Master ปีที่ สิบ แล้วค่ะ ส่วนท่านใดนะคะ ติดตามนะคะ เรื่องราวข่าวสารการลงทุนห้ามพลาดเลยกับรายการของเรานะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว จันทร์หน้า สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ